ไก่จ๋อ อันเพิ่นซื้อมา คันว่าไม่กินก็ย้านเครียดนะพี่น้อง ไก่จ๋อ แม่อีพ่อ กินกันแล้วเนาะ แม่ แต่ละมื้อไลฟ์สด ไลฟ์สดจริงๆ นะคะ แซ่บ ได้ยินเขาพี่น้อง โอ้ย ไก่จ๋อ เขาเทศ มันละอก ดูแม่นคนท้อง มันสิอดเขาพี่น้องนะ สวัสดีจ้า เดินทางกลับตู้พี่น้องเอ้ย กลับตู้ อยู่ลานสามารถอันลงพระโตจ้ะ รถติดติด รถมันมาก ไปเปลี่ยนตู้สองรอบพี่น้อง รถก็หลายหลาย ตู้กับตู้หาเงิน ตู้ก็เดินทางกลับไปของมัน น่าจะแบบ ไม่มีกิน ไม่มีกินบอก
กินมากินมา
ก่อน ก่อน อิ่มก่อน เบิดก่อน เบิดก่อน แต่ตอนนี้ก็ต้องไป กินกันได้อยู่ สวัสดีจ้า หนุ่มสาละวันคนมักม่วน เดินทางกลับแล้วพี่น้องบัดนี้ พุ้นละ ไปรอถ่ายตู้ สิได้ถ่ายตู้นำผู้เลยพุ่นพี่น้องเอ้ย รอถ่ายตู้นำหมู่เนาะบัดนี้ เวลาสาวผู้ไทก็เสื้อตู้สั้นนี่แหละ มันเป็นเทรลเลอร์ อันนี้มันเป็นพ่วงสองพ่วงพี่น้อง ตู้สั้นคือกันบัดนี้แหละพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนอยู่สองรอบพี่น้อง รอบที่สามได้ไปล้าง ยังได้ซีลพี่น้องเอ้ย มีหมานเลยมื้อนี้ นอนท่าน ถ้าหลับตู้ ถ้าเปลี่ยนตู้โจนว่าหัวฟูเบิดพี่น้องเอ้ย นอนไม่หลับ ลุกขึ้นมาจับโทรศัพท์ ไลฟ์สดไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นแต่รถแต่ลาแล้วเนาะ อยู่ในกรุงเทพฯนะพี่น้อง มันอยู่แถวบ้านเฮาก็เห็นแต่ป่า เห็นแต่ต้นไม้เฮือนคนแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า สวัสดีตอนบ่ายๆเด้อพี่น้อง อดกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย มันว่าสิลดความอ้วนซะเนาะ แล้วมีกินข้าวเที่ยงซะได้ แล้วไม่ได้เอิ้นพี่น้องมากินนำก็ได้ ชั่งน้ำหนักก่อนเด้อ รถเปล่า สาวผู้ไทไม่ได้ชั่งเด้อพี่น้อง รถเปล่าเนาะ ไคแน่ถนนโล่งพี่น้องช่วงนี้ โอ้ กันเช้าๆ ช่วง 7 โมงนี่พี่น้อง ขออนุญาตเช็ดมือกันนะพี่น้องนะ 7 โมงนี่ อ๋อ อันวิ่งอันตู้เทรลเลอร์จ้ะ อันนี้สิไปใส่อันผงชูรสอายิอยู่ปทุมจ้ะ ตู้สั้นจ้ะพี่น้อง ไปเบิดคู่หม่องเลยจ้ะ แล่นกาดก็แล่นจ้ะ กาดเชียงของก็แล่นจ้ะ หาเดือนละเทื่อจ้ะ แต่ว่าแล่นแถวกรุงเทพฯ เมื่อเช้าก็ไปมหาชัยมาจ้ะ เอาตู้กระดาษไปเปิด คลองเจ็ดแน่ บัดนี้จ้ะ ไปบรรจุกระดาษคลองเจ็ด ไปมี แล้วแต่เพิ่นจ่ายงานนะเนาะจ้ะ เอาง่ายๆเนาะ ไปทั่วประเทศคือกันนะจ้ะ มีงานทางเลือกก็ไปทางนั้นจ้ะ มีได้ไปภาคอีสานจ้ะ แต่ก็มีไปกำแพงเพชรนำแน่จ้ะ ก็ ตู้เทรลเลอร์พี่น้องเอ้ย สาวภูไทนะแล่นตู้เทรลเลอร์ ตู้เทรลเลอร์ รถเทรลเลอร์ ตู้คอนเทนเนอร์พี่น้อง สงสัยหิวข้าวแฮงแล้วตาลาย สิลดความอ้วน ย้านลดไม่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย กินว่าแม่นป่นเด้ สาวภูไทคันได้ลุก นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินแล้วเด้ สาวภูไท คันตู้ยาวก็เอารับตู้เดียวแล้วพี่น้อง คันตู้สั้นก็รับสองตู้ไปให้หมู่นำจ้ะพี่น้อง ไปยกตู้บัดนี้ก็รอผู้มาถ่ายตู้ไปแล้วบัดนี้ คนละตู้แล้วพี่น้อง แซ่บปะ แซ่บดีเด้อล่ะ มันเสิร์ฟดีนะบ่ฮึ อยู่มอเตอร์เวย์พี่น้อง กำลังสิเดินทางกลับ โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดหยังวะ ก็อันครูพานักเรียนมาทัศนศึกษาแล้วพี่น้อง มันมีทิวทัศน์เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวภูไทสิไลฟ์สดเมือเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่ง มาติดตาม มาถามข่าวคราวการงานนะจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า